ประกันมะเร็งสุดคุ้ม 4 in 1 กับ 4 ความคุ้มครองในเล่มเดียว ครบจบที่นี่มีอยู่จริงหรือไม่ มาดูกันค่ะ มะเร็งถือเป็นเรื่องอันตรายระดับโลก จนมีการจัดตั้งวันมะเร็งขึ้นมาสำหรับมะเร็งในประเทศไทยตอนนี้ ถ้าไม่นับการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ มะเร็งถือเป็นการครองแชมป์การเสียชีวิตของคนไทยกว่า 20 ปี สถิติจากสถาบันมะเร็งเผยว่าการเสียชีวิตจากมะเร็งเฉลี่ย 221 ศพต่อวัน และเจาะลึกลงไปจะพบว่าผู้ป่วยรายใหม่เฉลี่ยวันละ 336 คน หรือคิดเป็น 122,757 ต่อปี ถ้าเราเทียบแล้วคนไทยเป็นมะเร็งรายใหม่มากกว่าเป็นโควิดซะอีกค่ะ มะเร็งจึงไม่ใช่เรื่องไกลตัวสำหรับในระดับโลกนะคะ ผู้ป่วยมะเร็งจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดย3อันดับแรกได้แก่ มะเร็งปอด มะเร็งเต้านม และมะเร็งลำไส้ และคาดว่าในปี 2030 จะมีผู้เสียชีวิตจากมะเร็งมากกว่า 13.1 ล้านคนต่อปี แต่อย่างไรก็ตาม 40% ของผู้ป่วยมะเร็งมีทางป้องกันและรักษาได้ทำให้ผู้รอดชีวิตจากมะเร็งเพิ่มขึ้น ซึ่งมาจากการวิจัยนวัตกรรมทางการรักษา ตัวยา ขั้นตอนการรักษา และการฟื้นฟูร่างกาย ซึ่งต้องแลกมากับค่าใช้จ่ายที่สูงเพื่อเข้าถึงการรักษาเหล่านี้ค่ะ และทำอย่างไรล่ะ ถ้าเกิดว่าเราโชคร้ายเป็นมะเร็งขึ้นมา เราจะนำเงินก้อนที่ไหนมารักษามะเร็งในกันล่ะ จึงขออนุญาตแนะนำโครงการ BLA Cancer Max ประกันคุ้มครองมะเร็งค่ะ โดยผลประโยชน์ที่จะได้รับแบ่งเป็น 4 ส่วนด้วยกันค่ะ ส่วนที่ 1 จะเป็นสัญญาหลักนะคะ เป็นคุ้มครองชีวิตทุกกรณีที่ทุนประกัน 100,000 บาท ต่อไปเป็นสัญญาเพิ่มเติมนะคะ ได้แก่ส่วนที่ 2 BLA First Cancer เมื่อพบมะเร็งครั้งแรกนะคะ จะได้รับเงินก้อนตามทุนประกันที่เลือกไว้ค่ะ ส่วนที่ 3 BLA Daily Cancer ค่ะ เป็นความคุ้มครองชดเชยรายวันนะคะ เมื่อรักษาตัวในโรงพยาบาลด้วยโรคมะเร็งค่ะ และส่วนที่ 4 BLA Ending Cancer นะคะ เป็นกรณีเสียชีวิตจากโรคมะเร็ง จะได้รับผลประโยชน์ตามทุนประกันนะคะ เพิ่มเติมจากข้อ 1 ในกรณีเสียชีวิตค่ะ หรือหากสุขภาพแข็งแรงและสามารถอยู่ครบจนถึงครบสัญญาได้ ก็จะได้รับเงินก้อนตามทุนประกันนั่นก็คือ 100,000 บาทค่ะ และที่สำคัญนะคะ แบบประกันแบบนี้ไม่ใช่เงินจ่ายทิ้งทั้งหมดค่ะ เมื่อต้องการอยากเปลี่ยนแปลงกรมธรรม์สามารถเวนคืนกรมธรรม์ได้ค่ะ โดยแบบประกันมีให้เลือก 5 แผนด้วยกันค่ะ ได้แก่ 1 Bronze 2 Silver 3 Gold 4 Emerald และ 5 Diamond ค่ะ โดยแต่ละแผนนะคะจะมีสัญญาหลักทุนประกันเท่ากันที่ 100,000 บาทค่ะมีความแตกต่างกันที่สัญญาเพิ่มเติมนะคะ เช่นที่แผน Diamond หากตรวจพบมะเร็งครั้งแรกได้รับทุนประกัน 3 ล้านบาท เมื่อเข้ารับรักษาในโรงพยาบาลด้วยโรคมะเร็งนะคะ ได้รับชดเชยรายวันวันละ 10,000 บาท และหากกรณีเสียชีวิตจากโรคมะเร็งนะคะ จะได้รับทุนประกัน 3 ล้านบาทเพิ่มเติมค่ะสำหรับข้อกำหนดในการทำประกันนะคะ เริ่มต้นอายุทำประกันตั้งแต่ 0 ขวบจนถึง 70 ปีค่ะ ระยะเวลาเอาประกันนะคะ สามารถต่อสัญญาได้ถึงอายุ 90 ปีค่ะ โดยสัญญาจะเป็นแบบปีต่อปีนะคะ ระยะเวลาการชำระเบี้ยจะเป็นแบบปีต่อปีนะคะ ต่อเนื่องไปจนถึงอายุ 90 ปีค่ะ โดยมีแผนความคุ้มครองให้เลือก 5 แผนด้วยกัน ทุนประกันสูงสุดที่ 3 ล้านบาทค่ะ และนี่ก็เป็นเบี้ยประกันปีแรกนะคะสำหรับเพศชายและเพศหญิงในแต่ละแผนค่ะ แล้วเรามาดูตัวอย่างเบี้ยประกันนะคะสำหรับเพศชายและหญิงอายุ 30 ปีในแผนไดมอนด์กันค่ะ จะเห็นนะคะว่าในเพศหญิงเพียงปีละ 5,691 บาทเท่านั้นนะคะ จะได้รับทุนประกันที่ 3 ล้านบาท ส่วนเพศชายนะคะ เพียง 5,923 บาทเท่านั้นเองค่ะ จะเห็นนะคะว่าเบี้ยประกันเพียงหลักพันเท่านั้นแต่สามารถรับความคุ้มครองได้เป็นหลัก 3 ล้านได้เลย เพราะฉะนั้นประกันไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะคะสำหรับเบี้ยประกันจะขึ้นอยู่กับอายุและเพศค่ะ เพราะว่ายิ่งอายุมากขึ้น ความเสี่ยงที่จะเกิดมะเร็งก็จะยิ่งมากขึ้นนั่นเองค่ะ ประกันเป็นเครื่องมือทางการเงินอย่างเดียวนะคะ ที่ใช้เป็นเครื่องมือการอุดรูรอยรั่วความเสี่ยงที่เราไม่สามารถควบคุมได้ ซึ่งมะเร็งเป็นหนึ่งในโรคร้ายแรงที่เราไม่สามารถควบคุมการเกิดของมันได้ทำได้เพียงเมื่อเป็นแล้ว รักษาและฟื้นฟูตามอาการเท่านั้น มี2ทางเลือกค่ะ ถ้าโอกาสดีเราสามารถหายขาดได้ แต่ในกรณีโชคร้าย เราอาจจะต้องสูญเสียทั้งร่างกาย สภาพจิตใจ และที่สำคัญก็คือสภาพทางการเงินด้วยเช่นกัน ถ้าอย่างไรสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง LINE และทางเบอร์โทรได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ